เอาง่ายๆนะครับรถบรรทุกในเขตภาคอีสานเนี่ย
ครับ อืม
เฉพาะที่ขนอ้อยเนี่ย
ครับ
โรงงานหนึ่งใช้รถประมาณห้าร้อยคัน
อืม
ยี่สิบโรงงานนะครับ
ครับ
ยี่สิบโรงงานใช้รถวันเท่าไหร่คูณห้าร้อย นะครับแล้วทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่จะต้องขนอ้อย
เห็นล่าสุดเนี่ยครับผมคุณธนสรรบอกว่าถ้านายกจะเอารถทหารออกมาวิ่งจริงก็จะขอเบอร์โทรกองทัพด้วยเราจะเอาไปทำอะไรครับตรงนี้
ครับ คืออย่างนี้ครับถ้าท่านนายกยืนการบอกจะเอาทหารมา
อืม
ไม่คุยกับขนส่ง
ครับ
เราก็ยินดีครับเราอยากจะใช้บริการทหารมาช่วยขนสินค้าให้เกษตรกร
อืม
นะครับมาดูเลยครับว่าต้นทุนทหารขนเนี่ยจะช่วยได้ไหมถ้าท่านจะเปิดศึกก็เปิดไม่ได้หรอกครับกับรถบรรทุก
อืม
เพราะเพราะกำลังทหารนะมันมีไว้ป้องกันประเทศมันไม่ได้มีไว้เป็นกรรมกรแบกหาม ประเด็นนี้นะครับผมในฐานะ ผู้ประกอบการ ขนส่งคนหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เรามาแสดงพลังเรียกร้องครั้งที่หนึ่ง นะครับครั้งที่สองก็แล้วท่านนายกไม่สนใจพวกเราเลย
อืม
ท่านนายกไม่ได้รักประชาชน
อืม
ถ้าท่านนายกรักประชาชนท่านนายกต้องเรียกพวกเราไปนั่งคุยครับ
อืม
เออเราจะช่วยกันยังไงรัฐบาลจะช่วยยังไงผู้ประกอบการช่วยยังไง
ครับ
นะครับจะทำให้ต้นทุนโลจิสติกเราช่วงนี้มันผ่านพ้นวิกฤตไปได้
อือฮึ
นะครับสินค้าเกษตรต่างๆไม่ว่าข้าวแป้งน้ำตาลอ้อยก็จะเริ่มออกในฤดูกาลตั้งแต่เดือนธันวา เกษตรกรเองรายได้ผลผลิตก็ไม่ดี นะครับราคาก็ไม่ดีแล้วจะมาเจอค่าขนส่งที่สูงอีก แต่ขนส่งถ้าไม่ปรับราคาวันที่หนึ่งเราก็ไปไม่ได้ แต่ถามว่าถ้าเราหยุดล่ะ ท่านนายกบอกว่าจะเอารถไฟมาขน จะเอารถบขสมาขนเอารถทหารมาขน
อืม ครับ
มันไม่ใช่ละครับ
อืม ครับ
รถไฟจะขนสินค้าเข้าไปในไร่ในดอยในดงได้ไหมครับ
อืม
รถไฟเขาวิ่งอยู่บนราง การขนยังต้องมีหัวกับท้ายที่จะต้องทำการขนถ่ายต้องมีรถบรรทุก ต้องมีเครนยกตู้ต้องมีแรงงานบรรจุสินค้าอะไรต่างๆขบวนการรถไฟไม่ใช่ว่า
อืม
บอกปุ๊บจะมาทำได้เลยมันไม่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นแน่นอนใน
และรถไฟไม่สามารถที่จะไปขนของในทุกจังหวัดนะครับ
ครับแน่นอนก็คือในทางปฏิบัติเนี่ยบขสแล้วก็รถทหารเนี่ยวิ่งแทนรถบรรทุกไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วเห็นว่าเมื่อสักครู่คุณธนสรรส่งรูปภาพมาว่ามีการเคลื่อนไหวของทางรถทหารที่มาขนของแล้วใช่ไหมครับช่วยอัปเดตให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะตรงนี้
และ อย่างนี้ครับ รถทหารเนี่ย เขาก็ออกมาช่วยประชาชนในยามวิกฤตอย่างน้ำท่วมที่เราเห็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับครับ อืม
ช่วยได้
อืม
แต่ถ้าจะมาช่วยในการขนส่งจริงๆอ่ะช่วยไม่ได้ละครับต้นทุนรถทหารแพงกว่ารถบรรทุก
อืม
นะครับรถทหารจะบรรทุกสินค้าได้ไหมครับสามสิบตันน่ะบรรทุกไม่ได้
ครับ
จะบรรทุกอ้อยได้ไหมมันได้ไหมหินทรายได้ไหมไม่ได้ครับ
อืม
ถูกไหมฮะและความชำนาญในการใช้รถขึ้นเขาลงเนินอะไรต่างๆกับการขับรถบรรทุกหนักเนี่ย
อืม
ผมว่าน้องๆทหารเนี่ย ยังยังไม่ถึงขั้นนะฮะผมกลัว
อืม
จะไปลงข้างทางกันซะก่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านนายกอาจจะพูดเพราะว่าท่านอาจจะเครียดนะครับ
ครับ
เราเข้าใจ
อืม
แต่ทำไมท่านนายกไม่เรียกพวกเรานั่งคุยบ้างล่ะ
อืมครับ
นะครับบอกเฮ้ย ขนส่งพวกคุณมานั่งคุยกับเราสินะ
ครับ
อ้าวกระทรวงพลังงานมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำยังไงหารือกัน
อืม
นะจะช่วยให้ต้นทุนมันลดลง ให้เศรษฐกิจมันเดินได้ประชาชนมีต้นทุนบริโภคน้ำมันลดลง
ครับ
นะครับค่าใช้จ่ายค่าครองชีพลดลงสินค้ามันก็จะไม่แพง
อืม
แต่นี่ท่านไม่พูดเลยท่านก็บอกเอา เจ้าฐานออกมา ท่านท่านขนออกมาทั้งกองทัพมันก็ช่วยไม่ได้
อืม
รถทหารจะไปขนหมูไหมครับ
ครับ
ถูกไหมฮะจะไปขนขี้วัวขี้ควายอย่างพวกผมขนไหม
โอเค อืม
ส่งโรงงานปุ๋ยอ่ะมันทำไม่ได้
ครับ ทีนี้ทีนี้
แล้วเราบรรทุกของสามสิบตันรถทหารใส่เจ็ดแปดตันอย่างเงี้ย ท่านจะใช้กี่หมื่นคันกี่ล้านคันอ่ะ
ครับ เห็นล่าสุดเนี่ยครับผมคุณธนสรรบอกว่าถ้านายกจะเอารถทหารออกมาวิ่งจริง
ครับ
ก็จะขอเบอร์โทรกองทัพด้วย เราจะเอาไปทำอะไรครับตรงนี้
คืออย่างนี้ครับถ้าท่านนายกยืนการบอกจะเอาทหารมา
อืม
ไม่คุยกับขนส่ง
ครับ
เราก็ยินดีครับเราอยากจะใช้บริการทหารมาช่วยขนสินค้าให้เกษตรกร
อืม
นะครับมาดูเลยครับว่าต้นทุนทหารขนเนี่ยจะช่วยได้ไหม แล้วมันเป็นจริงอย่างที่เราพูดหรือเปล่า
ครับ
นะครับทหารออกมาครั้งหนึ่งค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับมากกว่าพวกผมอีกหลายเท่า
อืม
ไหนจะเบี้ยเลี้ยงนะครับ นะไหนจะ ค่าสึกหรอของรถไหนจะน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรต่างๆผมมั่นใจว่าทหารเนี่ย ค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม
หลายเท่าแต่ก็อยากลองครับถ้าท่านนายกบอกว่า เอาละถ้าพวกคุณหยุด เอารถทหารออกมาช่วยขน
อืม
เรายินดีครับตอนนี้ชาวนาข้าวกิโลละห้าบาทท่านมาช่วยขนให้ค่าขนส่งมันต่ำลงเขาก็จะได้ยัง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 ดีใจหน่อย
อืม
นะครับมาช่วยขนครับข้าวเปลือก เป็นสิบล้านตันนะฮะ
ครับ
ช่วยขนครับ
อืม
ยังอ้อยอีก นะครับมันอีกตั้งแต่ธันวาออกไปจนถึงพฤษภา
อืม
ห้าหกเดือนเนี่ยฮะ
ครับ
ของหลายสิบล้านตันครับมาช่วยกันขนครับ
อืม อย่างในกลุ่มของรถบรรทุกภาคอีสานเนี่ยครับผมส่งวันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ตันฮะ
เอาง่ายๆนะครับรถบรรทุกในเขตภาคอีสานเนี่ย
ครับ อืม
เฉพาะที่ขนอ้อยเนี่ย
ครับ
โรงงานหนึ่งใช้รถประมาณห้าร้อยคัน
อืม
ยี่สิบโรงงานนะครับ
ครับ
ยี่สิบโรงงานใช้รถวันเท่าไหร่คูณห้าร้อยนะครับแล้วทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่จะต้องขนอ้อย
อืม
ไม่ได้หยุดนะครับ
ครับ
และยังต้องมีรถการเกษตรในไร่ที่ขนข้าวอีก
อืม
นะครับขนมันอีกในช่วงฤดูกาลเดียวกันนะครับแป้งข้าวน้ำตาลนี่ออกหมดเลย
ครับ ครับ อยากให้คุณธนสรรสรุปหน่อยครับผมว่าในวันหนึ่งเนี่ยใช้รถกี่เที่ยวแล้วก็มีการใช้ต้นทุนในการขนส่งของพวกนี้เนี่ยครับผมเท่าไหร่ฮะ
นะครับเยอะมาก รถนะครับวันหนึ่งในภาคอีสานที่วิ่งเนี่ยผมว่าหมื่นกว่าคันรถบรรทุก
อืม
นะครับทุกวันนะฮะที่ขนสินค้าทั่วไปสินค้าเกษตรหรืออะไรก็ตามหมื่นกว่าคันเนี่ยถามว่าต้นทุนเท่าไหร่นะครับต้นทุนเราใช้น้ำมันเนี่ยนะครับประมาณสามกิโลต่อลิตรถามว่ารถทหารใช้กี่กิโลครับ
อืม ครับ
แต่สามกิโลต่อลิตรเราบรรทุกสามสิบตันทหารใช้น้ำมันกี่กิโลลิตรครับแล้วบรรทุกได้กี่ตันถูกไหมฮะ
อืม ครับ
แต่เอาแค่ง่ายว่าวันหนึ่งเราขนกันเป็นหมื่นคันเนี่ยรถทหารจะออกมาได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้แต่ผมเข้าใจท่านนายกพูดเพราะท่านเครียด
อืม
แต่ถ้าท่านอยากจะหายเครียดท่านน่าจะเรียกพวกเราเข้ามาคุยเรียกกระทรวงพลังงานที่เกี่ยวข้องมาคุย
อืม อืม
นะครับแถลงข่าวให้ประชาชนทั้งประเทศได้ฟังเลยออกทีวีกันไปเลยว่าเอาภาคขนส่งจะช่วยยังไงเอารัฐบาลจะช่วยกันยังไง
ครับ
นะครับในวิกฤตอย่างนี้
ครับ
นะครับอยากให้ท่านทำอย่างนี้ครับ
อืม
ผมว่าถ้าท่านทำเนี่ยประชาชนจะรักท่านอีกเยอะแต่ถ้าท่านไม่ทำท่านยังเอาทหารออกมาอีกหน่อยก็เรือดำน้ำมาด้วยทำยังไงล่ะครับ
ครับ ทีนี้ในฐานะ
เนี่ยมันไม่ใช่
ในฐานะภาคขนส่งเราสรุปสั้นๆแบบนี้ดีกว่าครับ คิดว่าการที่นายกจะเอารถบขสและก็รถทหารออกมาวิ่งเนี่ยภาครัฐจะสามารถทำได้หรือไม่รอดหรือเปล่าครับ ถ้าทำจริง
ผมผมบอกเลยว่าทำไม่ได้ล่ะครับในการที่จะมาขนสินค้าเกษตร
อืม อืม
นะครับทำไม่ได้เลย
อืม
นะครับภาคทหารก็ดีนะครับมันจะเอามาขนสินค้าพวกนี้มันขนไม่ทันฤดูกาลแต่ถ้าถามว่าพวกผมจะหยุดไหม
ครับ อืม
นะครับเราไม่หยุดหรอกครับแต่เราต้องปรับค่าราคาขนส่งขึ้นไปเพราะไม่งั้นเราก็ขนไม่ได้
อืม อืม
เกษตรกรก็ต้องยอมรับในค่าขนส่งที่ปรับขึ้น
ครับ
แล้วถามว่าเขาขายของน่ะเขาจะมีกำไรอีกเท่าไหร่ณปัจจุบันข้าวเหลือห้าบาท
อืม อืม
ค่าขนส่งขึ้นไปอีกแล้วเขาจะเหลืออะไรล่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นมาตรการของเราที่จะยกระดับ
แต่ถ้าเราไม่ขึ้น เราวิ่งขาดทุนเราก็อยู่ไม่ได้
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม แล้วเอ่อ นอกเหนือจากมาตรการที่จะยกระดับในการขึ้นราคาขนส่งต่างๆเนี่ยครับผมจะมีการฟ้องร้องหรือเปล่าครับเพราะว่าการนำรถทหารหรือรถบสออกมาวิ่งเนี่ยยังไม่มีกฎหมายรองรับที่ชัดเจนนะครับคุณธนสัน
คือคือถ้าถามผมนะครับ
ครับ
ผมบอกว่าท่านนายกท่านอาจจะเครียดท่านก็เลยพูดออกมาก่อน เราไม่อยากไปฟ้องร้องนะครับ
อืม อือฮึ
ทหารคือรั้วของชาตินะครับ รถของทหารอะไรต่างๆเนี่ยเขาเอาไว้ป้องกันประเทศใช้ในยามฉุกเฉิน
อืม ครับ
แต่นี่มันเป็นแค่เรื่องน้ำมันเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีเรื่องการถอดไบโอดีเซลออกไปเนี่ย
อืม
ท่านไม่ต้องใช้ถึงกองทัพแล้วครับ เรียกไปนั่งคุยกันก็จบแล้ว
อืมเปิดโต๊ะคุยเจรจากันหาข้อสรุปดีกว่า
จะช่วยกันกี่บาท ไม่ห้าบาทสามบาทสี่บาทคุยกันครับ
อืม
คุยกันครับ
ครับ
มันช่วยประชาชนทั้งประเทศนะครับ
อืมโอเค
อยากให้ท่านนายกทำอย่างนั้นครับ
ครับคิดว่าการให้ถ้อยแถลงของท่านนายกครั้งนี้เป็นการเปิดศึกกับกลุ่มรถบรรทุกหรือเปล่าครับ
ผมว่าท่านท่านเครียด ถ้าท่านจะเปิดศึกก็เปิดไม่ได้แหละครับกับรถบรรทุก
อืม
เพราะเพราะกำลังทหารนะมันมีไว้ป้องกันประเทศมันไม่ได้มีไว้เป็นกรรมกรแบกหาม ถูกไหมฮะการขนสินค้าเนี่ยมันต้องแบกหาม
อืมฮึ
นะครับอย่างข้าวสารน้ำตาลแป้งที่เป็นกระสอบต้องมีแรงงานแบกหามจะเอาทหารมาเป็นกรรมกรเหรือครับ
อืม อืม
ทหารมีศักดิ์ศรีครับ เราเข้าใจ
อืม
นะฮะแล้วเราก็รู้ว่าท่านเครียดหลายเรื่องนะฮะ แต่เรื่องนี้เนี่ยท่านใจเย็นนิดนึงท่านเรียกพวกเราไปนั่งคุย เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมานั่งคุยกันหารือกันทำไงเออเราจะมาช่วยกันคนละครึ่งดีไหม
อืม
ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น นะครับเราอยากจะเห็นอย่างนี้ผมเชื่อประชาชนทั้งประเทศอยากเห็นแบบนี้ครับ
อืม
อยากเห็นแบบนี้จริงๆแล้วสื่อมาถ่ายออกทีวีทั้งประเทศเลยให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลจริงใจช่วยนะเราคนละครึ่งก็ได้กับภาคขนส่งเนี่ย
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
มาคุยกัน
อืม เอ่อโอ
อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
เคครับสุดท้ายผมถามอย่างนี้ตอนหนึ่งเนี่ยนายกบอกว่าให้เห็นใจกันบ้างเห็นใจประเทศบ้างเราฟังแล้วรู้สึกยังไงครับแล้วอยากฝากอะไรถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
ก็เห็นใจครับ
อืม
เห็นใจท่านนายกครับ และเห็นใจประเทศครับเราถึงพยายามไม่ขึ้นราคาตึงราคามาโดยตลอด สองปีโควิดที่ผ่านมาขนส่งเราก็ย่ำแย่แล้ว พอเปิดท่านบอกเปิดประเทศเออเริ่มจะดีขึ้นมีงานแต่ราคาน้ำมันมันทำให้พวกเราไปไม่ได้
อืม
เราเห็นใจครับประเทศเราถึงตึงราคากันจนเราจะโดนยึดรถกันอยู่แล้วครับ
ครับ
ฉะนั้น ท่านนายกในช่วงที่วิกฤตอย่างเงี้ย ท่านถอดภาษีออกไปสักส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับเราไม่ได้ว่าต้องถอดทั้งหมดถอดสักส่วนหนึ่งถอดไบไบโอดีเซลออกไปสักส่วนหนึ่งท่านจะลดสามบาทสี่บาทสองบาทเราคุยกัน
อืม
ผมว่าถ้าท่านทำได้เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วแล้วท่านทำเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะขนส่งมันได้ประชาชนทั้งประเทศเพราะทุกคนบริโภคน้ำมันหมด
อืม
นะครับ
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ Easy ยุคนภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ Easy ยุคนหรือเพจ Normal ยุคนหรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ